พี่ลัง ผู้ปี แขวนจะกล้องพี่เสือ
แขวนกล้อง
แขวนจะกล้องพี่เสือ
แม่ทำเบยซะเนี่ย
อร่อย อ้าว มุนัง มุนัง
เอามาช่องพาผู้วิมือแควกูในกูแก สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เนี่ย แอปปอเนี่ยจะพาทุกคนมาย่างข้าวโพด ข้าวโพดปิ้งนี่ ไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาย่างข้าวโพดกินกัน
ปิ้งข้าวโพดปะ
ปิ้งข้าวโพด ย่างปิ้งมันก็คือๆ กันแน่ สวัสดีแขกรับเชิญของเราอีกครั้ง
เป็นแบบรู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่ได้เป็นแขกคนสำคัญของเจ๊ปอนะคะ
เป็นแขกคนสำคัญนี่
เออ หมักเปี้ยจะตี
แขกกิตติมศักดิ์
น้อยอ่ะ
น้องเนี่ย ค่ะ ก็จะมาปิ้งข้าวโพดกันนะคะ
เต้
แต่เดซ่าเย่
ถ้าน้องแองปอแม่อังบางนี่แหละ
นี่ ก็จะเอาไม้เสียบที่เราหามาได้นะคะ เสียบเข้าไปที่ข้าวโพด น่าจะเสียบได้ก่อนเนี่ย
ไม่ลูกกันหลวงพ่อ
เสียบอีกเว้ยเหรอ เสียบ ไอ้
หลวงพ่อ
ไปต่อ
ได้ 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 สุดยอด
จะเล่นนั่นลี่ทางทะลุงคูนอนนั่นลี่ก็พี่จะได้เนาะ
เขาเลย
ใช่เดี๋ยวเรา
ลิทะลุคู
คูหะ
อ๋อ ขุนหะ
อ๋อ ขุนหะ เออ เออ ขุนหะ อ๋อ ทะเลโบ คุณลองคูโบ
เออ เชียง เชียง
มา มา มา
มาเดเด
เออ แจ้งเลยเนาะ
เออ ถ้าคอย คอยเดเดเนาะ
พี่แอนมาซอกให้มันเนาะ ซอกทะลุคู
โอ้
เอาลงอีกเลยกะ
ค่ะ เราก็จะปิ้งนะคะ
มาซอก หนังบ้านครูล่ะ
ก็เดี๋ยวจะแบบพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆ นะคะ รอน้องสุก รอน้องสุก
อ๋อ น้องติ๋ม
เจ้า อิด ตื่นตั้งแต่เจ้า
ปิ้งความอีเลยนะ
เจ้า
โอเค เรามานั่งปิ้งข้าวโพดกัน มีญาติๆ นะคะ มาดู พี่ลัง ผู้ปี
นี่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 
มุนนา
โอ้ หุยโจ
มุนนา อ๋อ หุยโจโบ
เออ
อ๋อ แล้วก็พวกลองแม่ นี่เลยวันนี้นะคะ มาปิ้งข้าวโพดแล้วใช่ไหม แล้วแบบ โอ้ย มีอะไรนะ มีลุงลุงป้าป้านะคะ มาดูพวกเรา
เขินแป๊บ
เขินแป๊บยี่แหละ
จะ เพิ่งเสียหุยลาโล ใช่สีเบยบาลอ ปีโคแล
โอ้
มาเปี้ยมันจะได้แล้ว แต่ก็จะได้
นี่นะคะ วันนี้ครอบครัวอบอุ่นมาก สุขสันต์มาก นี่เลย
ไม่แหละ
นี่
น้องไม้
ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด เดี๋ยวเราก็จะปิ้งข้าวโพดให้ย่าทวดกินนะคะ ญาติๆ พี่น้องจะกินกันบ่ ถ้ากินคอยซีปิ้งให้
เวลาเอาอุ้มโควิดนะ
กินกันบ่
กล้องถ่ายรูปมีไหม
กล้องถ่ายรูปมีนี่
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาถามญาติๆ นะคะที่มากัน มูนาง นางเนี่ยเก้แม่ทำไมเล่ เก้ลาง เก้ลางมีเงาเนาะ
ไปหรอ
น่ะ อ๋อ ห้วยโจ้
อ๋อ ห้วยโจ้
อ่ะ
เก้ลางอังสลา
อ๋อ เก้ลางอังสลาโบ
บ่ได้ทำมิงแย่
แขวจะกล้องพี่เสือ แขวจะกล้องพี่เสือ
เก้ลางอังสลา
โอ้ เก้ลางอังสลา
อังสลาโค โอ้ อังสลาโค บ่ได้ทางหาหนิงแย่
อ๋อ มูนางเก้ทางมือคือสร้างเล่
ซาซาง
ซาซาง โอ้ เก้ทางมือซาซาง ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือถามว่ามูนางเนี่ยมาทำไม ป้าเนี่ยมาทำไม มาที่แม่งูดเนี่ย ป้าก็บอกว่า เออ วันนี้น่ะจะมีงานสลากนะ ก็น้าของป้าก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ ลูกมารับ มารับแล้วก็มาอยู่ที่แม่งูดนี้ แล้วก็
น้องมารับจ้ะ
แล้วก็แบบ เออ โอเค มาอยู่กี่วัน มาอยู่ 3 วันนะคะ
อยู่ 3
เดี๋ยวไปดูปิ้งข้าวโพดต่อ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ข้าวโพดปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ ก็อย่างอะ ก็อย่างขึ้น ก็อย่างขึ้น นี่ มาลองชิมกัน
อร่อย
อร่อย ไม่ ไม่ นิดนึง แต่เราไม่กินอันใหม่นะ เรากินอันที่มัน
กินมาเยอะๆ นี่แข็งแรงนะทุกคน
เออ บอกแข็งแรง แข็งแรงที่ไหน อันไหนมาแข็งแรง
มะเร็ง
อร่อย อร่อย
จะโอเจ
โอเค โอเค
กินหน่อยไง จะโอเจ เออเจ
อ๋อ
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god ดูลาเบโย
มันไล่กินกันที่มันบ่ไหม้เนาะ ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไอ้ไม้ละมั้ง
อุ้ย ทาจิม
โอ้ยสะ
อร่อย อร่อยอ่ะ
ดูสิดูสิ
หอม
หอมไหมมัน
หอมกินไหม
ให้เราผ่านสนามบอลเนาะ เจนี่นะ
เฮ้ย ปิ้งข้าวโพดกันครับ
อ๋อเดี๋ยวเอ่ยแล้วบ่น่ะแม่เด้
เดี๋ยวอูเดียไผ่อูแบบไผ่แบบสีบ้านเรามึงอูไผ่สี
อูไผ่เบนเอาไม่เพลก็มาก็ละมาละแน่น่ะบ่ ตอนเท้าสวยจากตอนละไปกะ
อร่อยอร่อย
ซีแม่แน่
พอแล้วเจอแล้วบอก
ปีศาจเด้ เดี๋ยวจะคุณรอเบนะเบ
คุณเราอะไรจะเลย
โอ้บ่เนี่ย
รีวิวเหลือเกิน มานั่งกินข้าวโพดนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือกำลังปิ้งข้าวโพดกันอย่างอร่อยอร่อยไม่ใช่เหรอ กำลังนั่งปิ้งข้าวโพดกันนะคะ <laughs> ส่วนแอปเปิลนั้นก็ยังคงกินข้าวโพดยังไม่หยุดไม่ยั้งนะคะ ก็ดูท่าแล้วก็คงจะหิวนะดูเลยข้าวเช้าไม่ได้กินมั้งอะไรประมาณนี้ไหมคะ <laughs> ดูสิ
มาแต่น้องอูนี่แหละคนเลี้ยง
ก็ยังคงแทะข้าวโพด ไปเรื่อยๆค่ะ ลุงเห็นพวกเราปิ้งข้าวโพดนะคะ ก็เลยมาเสิร์ฟเอาข้าวโพดตัวเองมาปิ้งด้วย <laughs> โอเคค่ะ สุมหัวกันค่ะสุมหัวกันปิ้งข้าวโพดนะคะ <laughs> ใช่ปะเนี่ย ก็มานั่งปิ้งข้าวโพดนะคะ คือบรรยากาศยามเช้าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย ลุงก็เอาข้าวโพดของตัวเองอะมาปิ้ง แล้วก็คือเป็นข้าวโพดที่ปลูกเองนะคะ ส่วนแอปเปิลเนี่ยน่าจะเป็นข้าวโพดซื้อมาแหละ <laughs> ลุงก็เอามาเทียบกันว่าเออข้าวโพดของลุงอร่อยกว่า ก็คือแบบค่ะ <laughs> โอเคค่ะลุง <laughs> หนูยอมค่ะ <laughs> แต่ข้าวโพดของลุงอร่อยกว่านะ เพราะว่ามันเป็นข้าวโพดปลูกเองเนาะ อร่อยจริงๆ หวาน อุ๊ยเจเจค่ะ มีความตกใจเล็กน้อยนะคะ ตอนที่ข้าวโพดระเบิด <laughs> ดูสิ น้องติ๋มตีแอปเปิลเลยอะ <laughs> พาน้องติ๋มตกใจนะคะ มีความ เฮ้ย แม่แอปเปิลก็เข้ามาร่วมแจมด้วยนะคะ ครั้งนี้ ปกตินี้จะหลบกล้องตลอดนะคะ นี่เลย โอ้มานั่งปิ้งข้าวโพดด้วยกัน อันนี้ก็น่าจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะคะจำไม่ได้ละ <laughs> แม่ก็น่าจะบอกว่าเออข้าวโพดนี้น่าจะสุกแล้วจะเอาไปให้นานะคะ แต่นาบอกว่าอ๋อไม่เอาไม่เอาก็เลยแอปเปิลก็เลยขอค่ะมาเดี๋ยวแอปเปิลกินเองนะคะ ก็คือแอปเปิลก็ยังคงนั่งแทะข้าวโพดต่อไปนะคะ ยังกินไม่อิ่มนะคะ หมดไป 2-3 แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็ยังคงกินต่อไปนะคะ <laughs> จนถึงตอนนี้นะคะ ลุงแอปเปิลก็ยังปิ้งข้าวโพดไม่เสร็จ ก็คือข้าวโพดไม่สุกนั่นเอง <laughs> ยังคงนั่งปิ้งต่อไปแอปเปิลก็ยังคงกินต่อไปค่ะ ลุงก็ยังไม่ได้กินข้าวโพดนะคะ <laughs> โอ้นี่นะคะนี่
สีสวยมากเลยทุกคน
นี่นะถือก็แย่ทางต้นแนว
นี่นี่นไม่ได้ถลก
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศบ้านแอร์ปอเองก็คือ เห็นไหมมีพี่ๆลุงป้านาอานะคะมารวมดูว่าทำอะไรกัน <laughs> ก็คือปิ้งข้าวโพดนี่ ไม่อยู่นิดหน่อยนะคะไม่แล้วก็กินได้ กินอันที่ไม่ไหม้ ค่ะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกินข้าวนะคะนี่เลย รวมญาติเลยกินข้าวเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ อันนี้นะคะกินผักบุ้งบอง
นี่จิกุน
ฮอนนึ่ง
แล้วน่าตักตุ๊กเต้
อร่อย
มันสุดเสียสุดเสีย
อันนี้ แกงเห็ดค่ะ
ก็จริงๆคนไม่พอ
เยอะกันนะ
เยอะ เรื่องอะไรตั้ง
นี่เรื่องตัวอย่าง ตัวไม่
ไม่ได้รักดีพานะผู้ชายเสียที่ชายเสียนะไม่รู้แค่
ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอปเปิลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ